สวัสดีจ้านะคะ วันนี้แม่ควานก็จะทำการล้างแผลนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ไปอนามัยแล้วค่ะ กลางวันก็จะปิดไว้ก่อนนะคะ กลางคืนก็เปิดให้แผลมัน ไม่อับค่ะ หายแล้วค่ะ หายแล้ว ไหนล่ะ ตาก็มองไม่ค่อยเห็นด้วย ทำไมมันติดแน่นเท่านั้น นี่ค่ะแผลที่ซาเล้งนะคะ มันบาดแม่ควานวันนั้น ตอนนี้แผลเริ่มหายแล้วค่ะ แต่ว่า คุณหมอเขาเย็บไม่ค่อยเข้าค่ะ ตรงนี้มันฉีกมันอ้า แล้วก็จะมีดำๆนะคะ ติดเนี่ยไม่รู้อะไรนี่ เลือดขอดหรือเปล่า แข็งๆเนี่ยแข็งๆ ไม่ได้ไปล้างแผลที่อนามัย2 วัน 3 วันแล้วค่ะ เพราะว่า พอล้างเองได้ ล้างเสร็จก็ ตอนเย็นไม่ต้องปิดนะคะ ล้างเสร็จก็จะเปิดไว้แบบนี้เลย กลางวันต้องปิดไว้ค่ะ เพราะว่าแมงวันตอมมาก หายแล้วค่ะ หายแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลุยงานแล้วค่ะ พรุ่งนี้ ว่าจะ ร่อนหญ้าก่อน ตั้งแต่ ซาเล้ง อุบัติเหตุซาเล้งยังไม่ได้ไปร่อนหญ้าเลย คุณหมอเขาก็ล้างให้แม่ควานแบบนี้แหละค่ะ ก็เช็ดแบบนี้ เช็ดแล้วเขาก็ปิด นะคะ ปิดให้ เป็นแผลเป็นเลยค่ะ นู้นแผลเป็น แผลเป็นนี่น่าเกลียดมากเลยดูสิเนี่ย แผลเป็นนี้น่าเกลียดมากเลย พรุ่งนี้เช้าก็ล้างแล้วก็จะเอาผ้าปิดไว้นะคะ ช่วงเช้า เพราะว่าแมงวันตอม คิดว่าเริ่มจะหายดีแล้วค่ะ เพราะว่า มันเริ่มคัน เนี่ยค่ะ คันรอบๆนี้อดเกาไม่ได้ค่ะ บางทีก็ลูบๆๆๆให้มันหายคัน เดี๋ยวก็ทำงานได้แล้วค่ะวันนี้ พรุ่งนี้จะเริ่มไปตัดหญ้าแล้ว ก็ถือว่าล้างซวยไปค่ะเดือนที่แล้ว โดนโกงคะแนนแล้วก็โดนซาเล้ง หมดเคราะห์หมดโศกนะคะ ต่อไปก็จะมีแต่สิ่งดีๆนะคะ เข้ามา กับพี่มดแล้วก็แม่แดงนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ทุกท่านที่เมตตา มาโดยตลอดนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่าน ฝากเมตตาพลายมอสช่วยติดตามกดแชร์กดไลค์กดซับเมตตาติดตามเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ